เม่ส่งข้าวเม่ส่งพีปีน้องๆไอ้กอลไอเซ่ผัวปันแห้งค้าใส่หม้อหอมโกโก้โก้ก้นโกติโก้ตั้งตะโมตั้งเสียงค่ะเมื่อได้เป็นวันที่สี่เหือนทนที่สี่ปีสองเหิงเซาเอสเนี่ยค่ะอ๋อไนตอนไนแต่กอแต่ออนพีปีน้องๆเข้าค้ากอดตัวยินเดืองเนี่ยค่ะเนาะค้าได้เนี่ยก็เมา่ใต้ก็นึนืเนี่ยค่ะติดจับจึแมงตั้งเป็นโควิดสิบเก้าเสี่ยวแล มั่นใจเขายศหญ่โตตีหงยาไนคะ่ะเนาะเซวแลเมเลียวในไหนก็เย็นเป็นก้นชื่อเสีงเยงใหญ่ลื่หลังกว่าคะ่ะเนาะเป็นข่าวลื่หลังลงกว่าในค่ะนะ,ะก็ปะเปว่าขฮาวคัดเลืหันค่นเนาะในข่าวไทยคะ่ะนะข่าวไทยลหลายหงการคะ่ะก็ปึนแพรลองมั่นใจในะค,ะนะคะ่ะเนาะเมื่อเตะเตมันในเป็นเห็ดเจังไดนค่ะเนาะมั่นใ,นใจไหนก็ กว่ายดยาโตเมื่อพ่อทียุดยาโตว,ว่าอยู่ดีโค้งยานอกเปิ้นตีขนหนห้องยาสนามอันหวานั่นค่ะนะออคขาเสียวและมันใจก็ถ่ายขนานถ่ายลองพวะวาจัดปานอันอยู่ไว้ตี่ห้องยานั่นเป็นซึงเฮอลองอยู่ลองกินลอง ในคณะเนาะลองอยู่ลองกินมันใจก็ถ่ายดิกต็อกในคณะโพสต์นะคะเพื่อวัดอ่าโพสต์ขึ้นกว่าเย้าในเปิ่นก็อ่อนกันแชนเนาะนำอ่าก้นตัวมันก็นับอ่านโหนล้านเฮ้ยจังเนีคะเฮียแลเวยหลังมาเนี่ยก่อเดลัยฮันอันเป็นข่าวคันมรานจ้าหนังข่าวโซดคันเนาะข่าวไทยคันเนาะเย้าก่อข่าวอมาลินทีวีหรือจะในคันเนาะก่อเดลัยว่าข่าว ห้องการข่าวละลายห้องการอันเป็นสื่อข่าวไทยนั่นในขณะ,ะกรรมกรลออกมาหลัดลองมั่นใจในคณะเสียเเย่ยวและมั่นใจในอกอเย็นเป็นกน้นอันจูเสีงยงใหญ่ลื่นลังกว่าก้นเนื้อในค่าวปะเยาะก็มั่นใจกอลันวามั่นใจในเป็นไต้ในข่ะวนะ กำนั้นแหละเมื่อเลียวในข่าวใส่หมอหอมก็ไล่ມัນแม่นขนาดไล Facebook มันจเสียวและแข่าวกว่ะตวยเฮาก็เหันแคบหางติอมันจหนูไว้โคต้ค่ะเนาะขาเอมาในบันพี่ๆน้องๆเฮาค่ะใค่ะอันนี้ยินโมถึงจ้าของ แค่พังขนาดดีฟเฟนท์บุ๊กมันใจก็หนังเก่าใน,นคานา่ะอะไรกว่าเอามาสิเอามาในบรรพินทดองเข้าในคานา่ะเะมื่อเลี้ยวในมันใจก็เย็ยนเป็นก้นอันตื้อจับเจอแมงตาเป็นโควิดสิบเก้าเซ๊ะป้ยอก็เป็นก้นลื่นหลังว่ายเอ้าในคานา่ะซื่อสื่อยื่อลื่นหลังกว่าเยาว่าจังหนึงนะะ่งในค่ะกําไรเข้าคามาตัวอินหนึ่งคานา่ะมันใจในจื้อว่าจังหือในะคานอะ่ะจื้อทิกตอกและวเฟซบุ๊กได้ก็ว่า กันคะนะว่าจึงหืฮ่เนอ่อมาวินคั่นเทพเนี่ะอ่อมาวินคั่นเทพเนีค่ะจืดดิ๊กดอกและจือ Facebook มันใจค่ะนะอ่อค่ะป่อยอก,ก็จื้อเตเต้มันใจในจื้อห้องว่าสมชายวงเหลินนะ่ยค่ะอะสมชายวงเหลิอนอายุไล่สาวปีนคะคะ เป็นปีนองใต้และใต้ลือในขนาดเล็กว่าลูกเคืองใต้และไต้ลือว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋ออ๋อค่ะมันใจเขามาเหตุการณ์มันใจเขากว่าเหตุการณ์ค่ะนอตดีเมืองไทยค่ะเมื่อพองปีสองเหงหาป่าโคกสิบเอ็ดปีพุทธกาปีพุทธศกราสองเหงหาป่าโคกสิบเอ็ดในคณะเพราะว่าเป็นปีคริสในก็จะเป็นปีสองเหงสิบแปดเนี่ยค่ะอ๋อมันใจเขากว่าเหตุการณ์ดีเมืองไทยว่าจังหนังไหนค่ะ บรรจัยดีจับเจอแมงดาเป็นโควิด19บเ้ในเมื่อวันที่4ี่เหลินทวนที่4ปีสองเห็นเศรก่อนเหลินใน,นเนี่ยค่ะเนาะเหลอนทวนที่4เหลินแอบเปล่นะค่ะมั่นใจเลยกว่า L D แสงมนอนสเตอดีหนึ่งอันนี้คือว่าวอร์มอัพนะคะเนาะดีเวงเกียงหมายจึงไทยนะ่ยค่ะเพิ่งถึงมาวันที่แปดนี่คะหน่ววันที่8เนี่ยมั่นใจก็มีฝังหางมาฝังหางตั้งเป็นเหมือนจังหนังว่าฝังหางตั้งเป็นโควิด19เนี่ยก็ออกมาเนี่ยค่ะ กวนที่อันเข้ากว่าแอ่จ้อมกันนั่นแหนตั้ง5ก่อในคะเนอเพื่อว่ากดทัดด้วยย่อวในก่อที่จับเจอแมงตาเป็นโควิด19ตั้ง5ก่อในค่ะเห่ก่อก่อเขายดยาโตทีหงยาแต่เลยว่าหงยานกเปิ้นตีในค่ะเย่เนาะเปิ้นว่าห้งยาสนามในค่ะนะอ่าเทนั้นเฮ มันใจก็เมื่อพ้องที่อยู่ว่าอยู่ที่ห้องยามันก็่แตเลยว่าเจิงเหิมันใจก็ลาเดสึกข่าวไทยขนมมันใจได้ก็อําทางว่าเปิ้นเด้ซนใจอําทางว่าตดมีก้นแช่อําทางว่าเดมีก้นตวยนําปตานนายน่ะเนาะมันใจก็ลาว่าอยู่ไว้ที่ห้องยาเนี่ยก็อําจังเฮสังเนาะกินเฮ่เนาเนี่ยสังเฮกินยาเฮ่ยังไงเนี่ยก็ไทยใต้ก็ถ่ายปันเล่นเล่นเฮ่ก็ต่างให้นั้นก็ขอมเลยมียังอันมงมอหยังค่าเนค่ะวานะมันใจก็ถ่ายเฮต่างเฮเให็นงินนี่นค่ะวาก้ยก โอโหเผื่อมาตุ้ยในก้นตุ้ยมันเดินน้ำเต้นน้ำว่าเป็นนับอัดโหล้านมันแห่ให้ไหนนั่นขนาดเนาะก็เห้ไหนห่มันใจก็เย็นเป็นข่าวลือหลังลงกว่าในค่ะกําเนินแลงในตงวงใต้เฮาคาก็น่ะหื้อปอติโฮจักมันใจนั่นแหนข้าวใส่หมอหอมก็ไล่เอาเกี่ยวหอมต้มจุเหมาอบเมลันมาเขือในพป็นปิ้นนองเฮาในค่ะนะเมื่อแต่มันคณะข้าวใส่หมอหอมก็หันเนาะนะขย้อนลัดอีกนึงอันข้าวก็หันใต้ก็ได้ซ่เนี่ยติดในเฟซบุ๊กโซเชียลมีเดียในแช่ค่ะนะอ่ข้าวกข้าาว่่่าเเป็นทีีหห้้องใญกยงใหม่เนาาะพัว อันกัดทอมกัดด้วยหังกะเหอเพิ่นก็แช่กันขนะดสาวสาวขเขาแช่กันอ้าวร่อยหมหมาหังลีนัดเออ รักให้เป็นก้นเป็นแล้วสองสิ่งนี่เหน่งกันแล้วปนก็แช่กันนั่งเนี่ตั้งนําตั้งหลายเมื่อเต็มมันเขาใส่หมอหอมวนเจอเห็นในข่าวว่าโอ้เป็นเมืองเกาหลียาปนโยนั่นในี่กลมเลยสนใจค่ะนะอ่ากลมเลยต้วยหังอ่าเพปนก็แช่กันนําหนักก็ไล่หันอยู่เนาะก็ก็วนว่าเป็นพี่น้องเกาหลีเกาหลีเขาโยนจางสีโยนในวัวเนี่ยหนค่ะนะอ่าเผื่อกับในข่าวไทยออกมาขนาดเนาะข่าวไทยก็ออกมาอย่าวปนก็ปุ๊บเหมาไต้เนี่ยโอ้เป็นไต้แค่ไ้อนก็ตกใจขนะเนาะกำนันแหละ ก็ลาหันนั่นแหละเหในกระนนอกก็เอามาอบมารันมาใครในบานพินองเฮ้าไหนค่ะนะค่ะเมื่อเลียวก็แล ตั้งเป็นก้อนเลบเดจําได้ียวขยโยเนาะก็อยู่ดีในเสก็ย้อนสู้ปันห้เจ้าวหายเจ้าแค่เสกํามไหนค่ะเนาะพี่น้องผู้ชมรายการเฮาค่ะอันทอมอยู่ที่ตั้งเกียงใหม่เมืองไทยบางก็ยังได้ฮู้จักมันใจอยู่เยอเนาะอ่าค่ะเน่ก็เป็นหมาใต้เนค่ะเพราะว่าเฮาค้ามาต้อยขนะพี่น้องค่ะหมาสาวใต้เฮาในอันฮังหลีเน่ก็มีตั้งนําตั้งหลายค่ะเนาะฮังหลีห่าฮังลีฮังงามค่ะเนาะฮังหลีพังงามไหนค่ะนะอ่าค่ะปอยอก็ มักนก้อนนี้กัดแขนค่ะเนาะอันกัดแขนก็มีน,น,น้นนําในขนาดในพี่น้องใต้เฮาในค่ะนะมาชื่อในอยู่ที่นอกเมืองเฮาในซะใ,นให้กัดแขนเนี่ยซะไหนก็เอ่อมีเฮ็ดไหนนั้นค่ะนะเนาะก็ก็เป็นร่องลีค่ะนะก็ฝางห่างลีนี่ก็เป็นก้นกู้สุกรรมเดียวตอนนึงในค่ะเนาะฝางห่างลีเหย่อก็ป้อมมีตั้งยามลีเทียงเหมีน้ํากัดทางนี้ในแดมโลว่าเหอย่อค่ะนะคํานั้น ก้นดีเกิดมาเฮมิดฝังหางตีหางหลีเนี่ยกสอนมาเป็นก้นกำลีปอดอ่อนตอนหนึ่งค่นเนาะก็มันเลยยืนจมจ้มหน่อยค่นเนาะเสือเสียงใหญ่ลื่นลังก่อยืนเปิดฝังหางในหางหลีนะในค่ะวนเนาะในสื่อไทยเขาจะในคันดอกก้นหลายๆตีพดี่ีนองสาวสาเขาจะในคันเนาะบนก็โอ้หังหลีบนก็ยองอ้าวมาโอหังหรือแต้วผิวเนื้อผิวหนังจะในก็หางหลีหนาในค่วนนะะออค่ะปอดอ่อนตอนหนึ่งคันเาติดด้วยหางหมาไตในสายตาเขาใส่หมวกหอมต้ยก็สัมหังหลีเต้จึง ว่ <c oughs> ่าาคะะเนหางลิเต้เนี่ยค่ะนะอ๋อค่ะไว้เสียก่อนในะคะ่ะเนาะเอาคัดด้วยก้นหางหลีเยาะกับในห้องคัดสำเร็จก,กว่าด้วยอันเนี่ยตั้งเป็นโควิดสิบเก้าอันเปิลเปิลผ่าว่าป้อมใส่ผ้าต้มสุบในเต็มไม้เงินสองหมืนนะะนะ่นในคณะเพิ่มขึ้นมาดเดียเนะี่ยมีเจตอนไหลพองเนาะเนี้ยกอดด้วยอินเนาะ เมื่อเจ้าในหอคาถอมใน30มสิบปายในขนาดเจตอนเมื่อเหลียวในยื่นเป็นสี่สิบสองค่ะสี่สิบสองเจตอนค่ะเพราะว่าออกเคอออกเฮิรนเซอําใส่ผัดต้มศบต้มปากในจึงเดียงย่าหม่เงินสองหมื่นวัตนะคะในสี่สิบสองเจตอนในมีเจตอนอินสังพองค่ะนอจึงไทยปดเหเนือก็าดมีสุโคไทยค่ราี่นองค่ะสุโคไทยตากลำปูนเผชดฉบนอุตรดิตในะนะอันนี้เป็นในเมืองไทยตอนเนื้อกําแน่ ปอดกลางค่ะเนอปอดกลางและปลอดวันออก13เจต้อนเหมือนเจ้าหนังการจนาบุดีปราจินบุดีเพชรชุบุลอโยนํานค่ะเพชรบุดีสุพรรณบุดีอยุธยาสมุทรสาคอนลบบุรีสมุทรปราการประจวบครีขันชนบุรีสระบุรีตลาดนนทบ,บุรีเจนัยนี่ยคะนะกาในซ้าไหนปอดเจงของวันออก ห่องวันออกนเนี่ย13เจตตอนเหมือนจังหนังยาโสทอหลองค้ายอุร้อนธานีชัยภพมมหาสารคามโมกดาหารสูดินอุรอนธานีเลยสีสเก็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์ยกอกอนครพนมเหนี่ยขย่ไหน่่ยเนาะกรค่ขน,นะอออค่ะ จเยคเา,คเาค่ะนอนครพนมออกค่ะกัมพาซาํำไหนจึงไทยปอดไตค่ะเนอซิบเอเจตอนไหนหนึ่งไหนก็จะเป็นสุราธานีสองไหนก็เป็นตรัง3ก็ภูเก็ตสีก็นราธิวาสหาปัตตานีหพังงา7นาครศรีธรรมราช8ระนองเก่าสตูล10ส,สงขลา 11ยาล่าเนี่ยค่ะอ๋อค่ะเนี่ยๆก็เป็นในเจตอนอันมีในจึงท้ายขนาอันทีเปินป้นเปิ้พาออกมายาวในขณะว่าเพราะว่าอําใส่พาต้มซบในจึงแต่จังยามใหม่เงิน ถึงซองหมื่นวัตนะค่ะอ๋อกกำนั้นแล้อันนี้ก็ฝากฟังถึงปีพี่น้องน้องฮอค่ะอันฮับถอมฮอค่ะอยู่ที่ตั้งเมืองไทยนะคะนะค้าหยุ่มยำว่าพี่น้องฮอค่ะอันปันเอ็นปันแห้งค้าใส่หอมอยู่ที่ตั้งเมืองไทยก็อเดมีตั้งนำขนอกกำนั้นแล้ป้าเปิ้ลออกปักเปิงเปิ้ลออกฟางม้าเย้าในี่ยป้าว่าฮอกค่ะเฮียจ้อมแหนมสั่งถูกกูฮอค่ะย่าไม่เงินวัตสังวัตเจ้าเนี่ยค่ะน้องกำนั้นแล้ย้อนฝากฟังถึงกูก่ค่ะย้อนในพี่น้องค่ะอยู่ลีกินวานยรอดเพกกันเซกัมคาน้องกกค่ะ